วันนี้ไม่ได้มาคนเดียวนะครับ มีแขกรับเชิญ คือบัตรไวเซอร์เนี่ยจะพาเราสองคนไปที่ต่างๆนะครับ แล้วเวลาที่น้องว่านเดินมาเนี่ยจะต้องมีเพลงเปิดตัว วันนี้ว่านจะเปิดเพลงด้วยเพลงอะไรดีครับ มา เจ๊ ขอเสียงดังให้กับ น้องว่านวันวานครับผม
เซอร์ไพรส์อีกแล้วเหรอ เซอร์ไพรส์หนูอีกแล้วเหรอ อาจารย์หนูร้องใจในฝันไม่ใช่เหรอ
อ๋อ พอดีมือกลอง เล่นไม่เป็น
ถามจริง
เล่นได้ไหมเล่นได้ผู้ชายในฝัน เจ๊ just go along for her ทุกคนครับ
I know we can do it.
ว่านวันวานครับผม ตั้งแต่เป็นสาว
ผู้ชายถูกใจไม่มี เมื่อคืนน้องรักดีนาตกเคยฝันมาพบผู้ชายยอดดี เอาพาไปเที่ยวดูหนัง พาไปนั่ง ไปเที่ยวชมสวนและเด็ดดอกลำดวนส่งให้ดูสิ อาเสียบหูไม่ฟังหลายคนอาเสียบ
ลนเสียบลน
ฟังหน้าหกที ตกใจตื่นมาสิ แม่ เว้ย เอาเหรอเอาแค่นี้พอเหรอ
ทำไมมือกลองหยุดทันเวลาด้วยอ่ะ
เออ แม่ เสียดายจัง เสียดายจัง
นี่ครับเจ้าหญิง อาร์ แอนด์ บี ของผมนะครับน้องว่านวันวานครับกับเพลง